มันมีแบบนี้อย่างเดียวที่ทำห่อแบบเนี้ย
อ๋อแบบนี้ง่ายสุดละ
เหมือนปาก
อันนี้เข้าปากแล้ว
บางอันไม่สวยอะหนูสวยไหม
อันหนูเอาให้มันตรงดิ พี่ทำไก่ดีกว่านะ
เอาหมูจะไม่เอาไก่
ไก่แยกทอด
ไก่มันก็นิ่มไง มันเหลือขา วางเลยลูกวางเลย ช่วยกันช่วยกันช่วยกันทำจะได้ช่วยกันกินลูกคนไม่กินคนไม่ทำก็ต้องไม่ต้องกิน
เออ จะได้ไม่ต้องทอด
เออบิกกี้เป็นหน้าที่ทอดไป
เออได้ได้เอองั้นก็จะแบ่งหน้าที่กันไป
จะได้แบ่งเบากันไป อันนี้ไก่เออไปทอดเลยมีน้ำจิ้มอยู่ในตู้อ่ะน้ำจิ้มหวานอ่ะน้ำจิ้มไอ้อะไรนะไม่ใช่น้ำจิ้ม
ได้ ที่ไก่แล้ว
ทอดมัน
โอ้คนมาด้วยโอ้ยเหรอ คนที่สองเลยเหรอ
ใส่น้ำมันใหม่ไปเลย
จะได้อร่อยอร่อย
สวยปากได้ปะ ไม่ได้ไวโอเลตมันแรงกว่าพี่
ทำ
ไบโอมันแรงกว่าโอเคดีระวังอยู่ตรงซุปอะ
มันอันนี้เยอะเนาะไอ้อย่างเงี้ย
เออจะบอกว่ามันมีกี่ชั้นเนี่ยที่จับเนี่ยว่ามันหนาใช่ไหม
เออแป้งมันหนา
มันหนาเหรอหรือว่าเรา
แป้งมันเนี่ยอย่างเงี้ยแป้งมันหนา
แต่พี่คนที่สองเลยเหรอ
หนา
แต่ปาก
นี่แหละ
แม่ช่วยทำให้มันสวยหน่อยมันไม่นิ่มแล้วเนี่ย
หนูต้องเท่าให้มัน ต้องให้มันเสมอกันเนี่ยพี่มี่ก็ต้องให้มันจับให้มันเป๊ะเป๊ะเห็นป่ะมันก็เป๊ะแหละ
ว่าถ้าหนึ่งนั่งสามไปไกล
ตรงอ่ะ
ได้แล้ว
ไอ้คนนิ่มนี่จะดีไปกลาง